รายงานสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA AWARD ประจำปีการศึกษา 2564 สถานศึกษาจัดการศึกษาเฉพาะความพิการ โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 230 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 74 คน โดยมีดร.สันติ ฤาไชย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการรับประกันคุณภาพตามเกณฑ์ IQA AWARD มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนได้จัดให้มีการประชุมวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐและต้นสังกัด ผลการวิเคราะห์ SWOT และความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน มีการจัดทำประกาศมาตรฐาน องค์ประกอบ ตัวชี้วัด เกณฑ์การพิจารณาที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยมีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ระยะ 5 ปี พ.ศ. 2562 ถึง 2566 แผนปฏิบัติการประจำปี พ.ศ. 2562 ถึง 2564 ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นของโรงเรียน และมีการทบทวน ปรับปรุงเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาด้วยการมีส่วนร่วมของบุคลากร และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งมีผลสัมฤทธิ์ด้านคุณภาพผู้เรียน คือยอดเยี่ยม หรือระดับ 5 ของผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณภาพในระดับดีขึ้นไป มีกระบวนการบริหารจัดการ และด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม และได้นำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก และการติดตามตรวจเยี่ยมโรงเรียนของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นข้อมูลฐาน Baseline Data ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงานโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น โดยการปรับค่าเป้าหมายในทุกมาตรฐานการศึกษาเป็นระดับยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ผู้บริหารได้ออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ให้ครอบคลุมภาระงาน บทบาทหน้าที่ และสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลง โดยการใช้หลักการบริหารจัดการ หลักการ 3 กระบวนการ 7 วิธีการ 4 หลักการ 3 คือบทสรุปของการบริหาร ประกอบด้วย 1. สร้างจุดเด่น คือการสร้างความประทับใจ 2. เน้นจุดขาย คือการเน้นคุณภาพของการพัฒนาผู้เรียน 3. มีจุดหมายร่วมกัน คือการบริหารและการมีส่วนร่วม กระบวนการ 7 ได้นำเอากระบวนการบริหาร POSDCoRB ของลูเทอร์กูลิก วิธีการ 4 ได้แก่ วิธีการสอนของพระพุทธองค์ ประกอบด้วย 1. สันทัศนา รู้งานให้แจ่มแจ้ง 2. สมาทปทา การโน้มน้าวและจูงใจ สมุตเตชนา ยืนยันมุ่งมั่นในสิ่งที่ปฏิบัติ สัมปหังสนา การทำงานอย่างมีความสุข โรงเรียนได้กำหนดในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการจัดสรรทรัพยากร และจัดทำปฏิทินปฏิบัติงาน ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามแผนงาน ในรอบปีที่ชัดเจนและสามารถปฏิบัติได้ ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงมีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะ โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดทำระบบรายงานประเมินตนเองประจำปี โดยมีการประเมิน ถอดบทเรียน สังเคราะห์ความรู้ และรายงานการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาไปสู่ผู้ที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนได้มีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา ตามกฎกระทรวง โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA โรงเรียนจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน เพื่อประเมินตนเองตามมาตรฐาน โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมประชุมและเสนอแนะข้อคิดเห็น โรงเรียนมีการใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพ และวิธีการประเมินที่หลากหลาย เช่น แบบประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคล แบบประเมินความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อสถานศึกษา แบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการดำเนินงาน มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ที่รายงานต่อต้นสังกัด และดำเนินงานจัดทำแฟ้มฐานข้อมูล และสารสนเทศประจำปี มีการเผยแพร่รายงานประจำปีของสถานศึกษา หรือ SAR ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน รวมถึงวารสาร จุลสาร และประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook และมีการรวบรวมข้อมูลจากการสรุปผลการดำเนินงานปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อวิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อเสนอแนะ จุดเด่น และจุดที่ควรพัฒนาของมาตรฐาน ตัวบ่งชี้โครงการ และกิจกรรมต่างๆ มาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาในปีต่อไป องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ 1. ระบบการประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นต่อเนื่อง 3 ปี ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน 1. นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ ได้ตามระดับความพิการ 2. นักเรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาได้ตามระดับความพิการ 3. นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ได้ตามระดับความพิการ 4. มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารได้ตามระดับความพิการ 5. มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ได้ตามระดับความพิการ 6. นักเรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ได้ตามระดับความพิการ ด้านผลการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้เรียน 1. นักเรียนพัฒนาการตามแผนการฟื้นฟูสมรรถภาพเฉพาะบุคคล 2. มีความเข้าใจรักและเห็นคุณค่าในตนเอง ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 1. การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 3. การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างที่หลากหลาย 4. สุขภาวะร่างกายและลักษณะจิตสังคม 2. ระบบประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านกระบวนการบริหารและการจัดการอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นต่อเนื่อง 3 ปี ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายและแผนการปฏิบัติการประจำปี การบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการให้บริการในโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ในลักษณะ บ พ ร บ คือบ้าน โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้าน เนื่องจากนักเรียนพักอยู่อาศัยในโรงเรียน 24 ชั่วโมง จึงจัดให้มีกิจกรรมการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน เสมือนการอยู่ในครอบครัวเดียวกันให้มากที่สุด มีพ่อครูแม่ครูเป็นคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนคือลูกๆ พ คือโรงพยาบาล โรงเรียนเปรียบเสมือนโรงพยาบาล เนื่องจากนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ จึงต้องได้รับการรักษาบำบัดฟื้นฟู โดยโรงเรียนมีห้องกายภาพบำบัด และห้องพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ร คือโรงเรียน โรงเรียนจึงเป็นสถานศึกษา โดยได้จัดการเรียนการสอนเช่นเดียวกันกับนักเรียนปกติ โรงเรียนมีการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการการปฏิบัติ
การประจำปีสู่ศึกษาการ
มีการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารอัตรากำลัง ทรัพยากรทางการศึกษา และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบการนิเทศภายใน การนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาบุคลากร และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมการวางแผน ปรับปรุง และพัฒนา ร่วมรับผิดชอบต่อผลการจัดการศึกษา โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA โรงเรียนได้ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ฉบับปรับปรุงเพิ่มเติม พุทธศักราช 2564 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนบุญยสิกขา ที่ปรับปรุงให้เหมาะสมสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สภาพแวดล้อม โดยสอดแทรกหลักพุทธธรรมบุญยสิกขา ได้แก่ ทาน คือการให้ หมายถึงการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ มีจิตอาสา และมีความปรารถนาดีต่อกัน ศีล คือการปฏิบัติ หมายถึงการยอมรับและเคารพตามฐานะ การปฏิบัติตามแนวปฏิบัติระเบียบกฎหมาย ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณี ภาวนา คือความตั้งใจ หมายถึงความมีสติ มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคสู่ความสำเร็จ ด้วยการสอดแทรกเนื้อหาสาระกิจกรรมในรายวิชาเรียน และกิจกรรมส่งเสริมทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน นับเป็นการจัดการเรียนรู้แบบเต็มเวลา ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โรงเรียนกำหนดให้ครูจัดทำกำหนดการจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด ศิลปะบำบัด และการส่งเสริมความเป็นเลิศเฉพาะบุคคล ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามศักยภาพของผู้เรียน และการประเมินความสามารถ ความถนัดและความสนใจตามสภาพจริง ผู้เรียนมีความเชื่อมั่นในตนเองในการแสดงความคิดเห็น การทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้ และมีประสบการณ์ในการสร้างสรรค์งานสิ่งใหม่ สามารถนำเสนอผลงาน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ผู้บริหารให้การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางาน และการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดห้องเรียนคุณภาพเพื่อส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพของผู้เรียน เตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนสามารถศึกษาต่อได้มากขึ้น มีการจัดหา การพัฒนา และการบริการเทคโนโลยี เพื่อให้ใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ 3. ระบบประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผล ก่อให้เกิดคุณภาพด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นต่อเนื่อง 3 ปี ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาและส่งเสริมนักเรียนพิการทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ และพิการซ้อน โดยเน้นถึงความต้องการจำเป็น ประเภทและระดับความพิการของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP แผนการสอนเฉพาะบุคคล หรือ IIP แผนการฟื้นฟูสมรรถภาพนักเรียน หรือ IRP มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีการจัดกระบวนการเรียนการสอน ตามการจัดทำการพัฒนาความเป็นเลิศเฉพาะบุคคลให้กับผู้เรียน จัดทำแผนการส่งเสริมเฉพาะความเป็นเลิศเฉพาะบุคคล หรือ IEEP ที่มีคุณภาพตรงตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนรายบุคคล นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ จากผลการเรียนรู้และความเป็นเลิศเฉพาะบุคคล ส่งเสริมให้ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากสื่อที่หลากหลาย ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์และวินัยเชิงบวก ผู้เรียนมีความสุขในขณะที่อยู่ในชั้นเรียน ซึ่งช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างราบรื่น ผู้เรียนให้ความร่วมมือในกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดผลและการประเมินผลการเรียนรู้ ตามสภาพจริงอย่างเป็นระบบและชัดเจน ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผ่านการจัดกิจกรรมตามโครงการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ PLC ส่งผลให้ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จากกิจกรรมโฮมรูม การจัดทำเอกสารชั้นเรียน จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมความเป็นเลิศเฉพาะบุคคลอย่างแท้จริง องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรม คุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะกรรมการบริหารโรงเรียน มีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้านวิชาการ ควบคู่คุณธรรมภายใต้การบริหารจัดการที่มีคุณภาพ พัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งเน้นการเรียนรู้ทั้งแบบส่วนบุคคล และการเรียนรู้เป็นทีม ฝึกฝนปฏิบัติและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีการจัดการความรู้อย่างเป็นระบบ โดยมีแบบแผนทางความคิดที่ได้จากการสั่งสมประสบการณ์ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับทิศทางการพัฒนาสถานศึกษา สะท้อนผลร่วมกัน พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีการเสริมสร้างความเข้มแข็ง อันเกิดจากกระบวนการการมีส่วนร่วม การหลอมรวมไปในการดำเนินงานตามปกติของโรงเรียน โดยมีวัฒนธรรมองค์กรและค่านิยมขององค์กร เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ โดยมีสัจจาธิษฐาน คือ
สามัคคี มีความสุข พัฒนาสู่โรงเรียนต้นแบบ
โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน ที่ครอบคลุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนของโรงเรียน มีการจัดทำคู่มือการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำแผนการบริหารความเสี่ยง มีการบริหารจัดการระบบสารสนเทศให้พร้อมใช้งานเป็นปัจจุบัน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานการศึกษา เช่น การขอความเห็นชอบและข้อเสนอแนะในการกำหนดมาตรฐาน และตัวชี้วัดจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การรับการสนับสนุนจากชุมชน โรงเรียนเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ในการจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา การมีส่วนร่วมกับเครือข่าย ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรม โรงเรียนบุญยสิกขา ครู บุคลากร และนักเรียนล้วนน้อมนำหลักพุทธธรรมบุญยสิกขา ทาน ศีล ภาวนา มาเป็นหลักในการปฏิบัติตน บ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ อยู่อย่างเป็นสุข และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในสังคมได้อย่างอิสระ
เราคือเพื่อนคนพิการสมานสมัคร คือพลังแห่งรักประจักษ์มั่น เมื่อชีวิตคือชีวิตสิทธิ์เท่ากัน เราจึงร่วมสานฝันคนพิการ
ศรีสังวาลย์ขอนแก่นขอบคุณค่ะ